สวัสดีค่ะ โปรแกรม เค บี สิบห้า เอ็น Pro คืออะไร ช่วยในกระบวนการปิดงานก่อสร้างขั้นตอนไหน ทีม The Accountant เอ็น วัน จะแนะนำทุกท่านให้รู้จักกระบวนการต่างๆ ในวิดีโอนี้กันค่ะ เนื้อหาในวิดีโอนี้จะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนได้แก่ กระบวนการปิดแฟ้มงานก่อสร้างทางบัญชี ค่าโสหุ้ยคืออะไร และวิธีการใช้งานโปรแกรม เค บี สิบห้า เอ็น Pro ค่ะ กระบวนการปิดแฟ้มงานก่อสร้างทางบัญชี จะเริ่มต้นจากการตรวจรับแฟ้มงานจากผู้ควบคุมงาน ซึ่งสถานะงานในระบบจะเป็น เทคโค ดี สอง ค่ะ จากนั้นเจ้าหน้าที่ ซี โอ หรือนักบัญชีจะทำการตรวจสอบความถูกต้องครบถ้วน ของเอกสารประกอบแฟ้มงาน ถ้าไม่ถูกต้องครบถ้วนก็จะส่งคืนผู้ควบคุมงานค่ะ หากถูกต้องครบถ้วนก็จะเริ่มดำเนินการตรวจสอบข้อมูลในระบบ เอส เอ พี ได้แก่ ตรวจค่าใช้จ่ายต่างๆ รวมถึงค่าโสหุ้ยคิดเข้างาน ซึ่งกระบวนการนี้แหละที่ทำให้เหล่าเจ้าหน้าที่ ซี โอ หรือนักบัญชีปวดหัวกันมากค่ะ หากไม่ถูกต้องก็จะต้องทำการปรับปรุงและชำระบัญชี คืนงบประมาณคงเหลือ และปิดงานได้อย่างถูกต้องสมบูรณ์ค่ะ เอ ว่าแต่ค่าโสหุ้ยคืออะไรกันนะ ค่าโสหุ้ยคือ ค่าดำเนินการสำหรับใช้จ่ายจิปาถะต่างๆ ที่เกิดขึ้นในระหว่างช่วงดำเนินงานก่อสร้าง ซึ่งเป็นต้นทุนแฝงที่ไม่สามารถคาดการณ์ได้อย่างแน่นอน เช่น ค่าอุปกรณ์และเครื่องใช้สำนักงาน ค่าเดินทางพนักงาน ค่าซ่อมแซมและบำรุงรักษาเครื่องจักร ค่าซ่อมแซมรถยนต์ที่ใช้ในหน่วยงาน ค่าธรรมเนียมและค่าปรับต่างๆ เป็นต้น ค่าใช้จ่ายเหล่านี้ไม่สามารถบันทึกเข้างานได้โดยตรง จึงต้องใช้วิธีคิดคำนวณเข้างานตามอัตราเปอร์เซ็นต์ของแต่ละประเภทงานนั่นเองค่ะ การปิดงานก่อสร้างจะต้องทำการคำนวณค่าโสหุ้ยโดยใช้ข้อมูลจาก T-code S underscore A L R underscore แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า สี่ สอง กับรายงานปิดกส แซด พี เอส อาร์ ศูนย์ หนึ่ง แปด ซึ่งบอกได้เลยถ้าตัวเลขไม่ตรง ก็ต้องงมกันเป็นชั่วโมงค่ะ Pain Point ที่ค้นพบ คือ คำนวณค่าโสหุ้ยแต่ละ ดับเบิลยู บี เอส ใช้เวลานาน ไม่สามารถคำนวณค่าโสหุ้ยระดับโครงข่ายได้ ค่าใช้จ่ายบันทึกผ่าน ดับเบิลยู บี เอส ใช้เวลาค้นหาเพื่อปรับปรุงเป็นเวลานาน ค่าใช้จ่ายบันทึกผิดกิจกรรมไม่สามารถตรวจสอบได้ กระบวนการปรับปรุงบัญชีที่บันทึกไม่ถูกต้องใช้เวลานาน กระบวนการปรับปรุงค่าโสหุ้ยใช้เวลานานและอาจปรับปรุงไม่ถูกต้อง จากปัญหาดังกล่าว ทีม The Accountant เอ็น วัน จึงได้พัฒนาเครื่องมือผ่านระบบ Design Thinking จนเกิดโปรแกรมช่วยในการตรวจสอบและปรับปรุง ค่าใช้จ่ายและค่าโสหุ้ยชื่อ โปรแกรม เค บี สิบห้า เอ็น Pro ขึ้นมาค่ะ ลูปการทำงานของโปรแกรมจะเริ่มจาก ดึงข้อมูลงานระหว่างก่อสร้างที่สถานะเทคโคจากระบบ ซี โอ เอ็น วัน มาแสดงผลในโปรแกรม เจ้าหน้าที่ ซี โอ หรือนักบัญชี สามารถตรวจสอบค่าใช้จ่ายและค่าโสหุ้ยของแต่ละงาน เมื่อค่าใช้จ่ายไม่ถูกต้อง จะต้องทำการปรับปรุงโดย T-code แซด จี แอล ไอ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หรือ เอฟ ศูนย์ สอง และรันข้อมูลใหม่โดย T-code ซี เจ ไอ สาม เมื่อค่าใช้จ่ายถูกต้องแล้วให้ดำเนินการตรวจสอบค่าโสหุ้ย เรามาดูการทำงานของโปรแกรมจริงกันได้เลยค่ะ เริ่มจากเข้าลิงก์โปรแกรมจะแสดงหน้าจอดังภาพ ตัวโปรแกรมจะทำงานผ่าน Google Sheet จะประกอบด้วยชีตที่สำคัญ ห้า ชีต ได้แก่ Sheet Plate ซี เจ ไอ สามขีดสอง สำหรับการวางข้อมูลที่รันจากระบบ เอส เอ พี T-Code ซี เจ ไอ สาม Sheet Report All เป็นรายงานสรุปภาพรวมผลต่างค่าโสหุ้ยของแต่ละ ดับเบิลยู บี เอส รวมถึงค่าใช้จ่ายที่บันทึกเข้า ดับเบิลยู บี เอส ด้วย Sheet Report ดับเบิลยู บี เอส เป็นรายงานแยกแต่ละ ดับเบิลยู บี เอส ซึ่งจะเห็นผลต่างของแต่ละโครงข่าย ค่าใช้จ่ายแยกตามรหัสบัญชีที่บันทึกเข้า ดับเบิลยู บี เอส รวมถึงค่าใช้จ่ายที่บันทึกผิดกิจกรรม และแสดงรายการมูลค่า เอ ยู ซี ที่จะต้องบันทึกเป็นทรัพย์สินแยกในแต่ละประเภทอีกด้วย Sheet Copy to เค บี หนึ่งห้า เอ็น เป็นรายการที่เกิดจากผลต่างของค่าโสหุ้ย ซึ่งจะต้องนำไปปรับปรุงในระบบ เอส เอ พี ซี แซด จี แอล ไอ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เป็นรายการที่จะต้องปรับปรุงเกิดจากกิจกรรมที่บันทึกไม่สัมพันธ์กับรหัสบัญชี การทำงานของโปรแกรมเริ่มจากการตรวจสอบภาพรวมของงานสถานะเทคโคที่ดึงข้อมูลมาจากระบบ ซี โอ เอ็น วัน ซึ่งเราจะต้องดำเนินการตรวจค่าใช้จ่ายของงานที่ตรวจรับแฟ้มงาน ปัจจุบันมีงานที่ตรวจแฟ้มเรียบร้อยแล้วจำนวน ห้า งาน ได้แก่ งบ ไอ ปี หกห้า ทั้งหมด ซึ่งเมื่อดูข้อมูลเบื้องต้นพบว่า ณ ปัจจุบันมีการบันทึกค่าใช้จ่ายเข้า ดับเบิลยู บี เอส ทั้ง ห้างาน เราจะต้องดำเนินการตรวจสอบในแต่ละงานโดยเลือก Sheet Report ดับเบิลยู บี เอส จากนั้นกรองตัวเลือกข้อมูล ได้แก่ งบ I กรองงานแรกเริ่มจาก งาน ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง จะเห็นข้อมูลค่าแรงคนงาน หกสิบ จำนวน เจ็ดแสนสามหมื่น บาท บันทึกเข้า ดับเบิลยู บี เอส และยังพบว่ามีการบันทึกค่าเบี้ยเลี้ยงค่าที่พักเข้าผิดกิจกรรม ซึ่งเจ้าหน้าที่ ซี โอ หรือนักบัญชี จะต้องปรับปรุงค่าใช้จ่ายจาก ดับเบิลยู บี เอส เข้าโครงข่าย และปรับปรุงค่าใช้จ่ายที่ผิดกิจกรรมให้ถูกต้อง โดยสามารถคัดลอกข้อมูลจาก ซี แซด จี แอล ไอ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นำไปอัปโหลดได้เลยค่ะ ให้ทำการตรวจสอบทุก ดับเบิลยู บี เอส และปรับปรุงพร้อมกันทั้งหมดทีเดียวได้เลยค่ะ เมื่อปรับปรุงแล้วเสร็จ ให้ทำการอัปเดตข้อมูลจากระบบ เอส เอ พี จาก T-Code ซี เจ ไอ สาม อีกครั้ง ใช้ชุดตัวเลือกที่สร้างโดย เอ็น หนึ่ง เอ อี ดี เอ เอ ศูนย์สี่ และคัดลอก ดับเบิลยู บี เอส จาก Sheet Report อดังวิดีโอค่ะ เมื่อข้อมูลแสดงก็ดำเนินการส่งออกเป็นสเปรดชีตและวางในโปรแกรมชีตชื่อ Plate ซี เจ ไอ สามขีดสอง ค่ะ เมื่อวางข้อมูลเสร็จแล้วให้เลือก Sheet Report All และเปลี่ยนชุดข้อมูลเป็น Manual ค่ะ โปรแกรมก็จะแสดงรายการที่ปรับปรุง ซึ่งเมื่อเป็นค่าใช้จ่ายบันทึกผ่าน ดับเบิลยู บี เอส ยังไม่เป็นศูนย์ ไม่ต้องตกใจนะคะ ให้เลือกตรวจแต่ละ ดับเบิลยู บี เอส โดยเลือก Sheet Report ดับเบิลยู บี เอส งานที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่าใช้จ่ายเป็นศูนย์และไม่มีค่าใช้จ่ายที่บันทึกผิดกิจกรรมแล้วค่ะ เลือกงานที่ ศูนย์ศูน ศูนย์สอง พบว่าค่าใช้จ่ายคงค้าง ที ดับเบิลยู บี เอส ได้แก่ ค่าโสหุ้ย ดี แอล นั่นเองค่ะ ส่วนงานที่เหลือก็จะมีลักษณะเดียวกัน ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการคำนวณค่าโสหุ้ยและชำระบัญชีประจำงวดเดือนทีละหลายๆงานค่ะ โดยใช้ T-Code ซี เจ สี่ห้า และ ซี เจ แปด จี สามารถดำเนินการได้ตามวิดีโอได้เลยค่ะ เมื่อชำระบัญชีแล้วเสร็จ ให้ทำการอัปเดตข้อมูลผ่าน T-Code ซี เจ ไอ สาม อีกครั้ง จะเห็นได้ว่าจะพบผลต่างค่าโสหุ้ยเฉพาะของเดือนก่อนหน้า และที่บันทึกค่าใช้จ่ายผ่าน ดับเบิลยู บี เอส ยังคงค้างอยู่ ให้ดำเนินการคัดลอกข้อมูลจาก Seed Copy to เค บี หนึ่งห้า เอ็น นำไปปรับปรุงโดย T-Code เค บี หนึ่งห้า เอ็น ตามวิดีโอ โดยสามารถปรับปรุงค่าโสหุ้ยพร้อมกันได้ทีละหลายงาน เมื่อปรับปรุงแล้วเสร็จ ให้ทำการชำระบัญชีโดย T-Code ซี เจ แปด จี และอัปเดตข้อมูลผ่าน T-Code ซี เจ ไอ สาม อีกครั้ง โปรแกรมก็จะแสดงผลต่างค่าโสหุ้ยเป็นศูนย์ ก็จะสามารถปิดบัญชีและขึ้นทรัพย์สินได้อย่างถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์ค่ะ โปรแกรมจะมี สอง เวอร์ชัน ได้แก่ เค บี สิบห้า เอ็น Pro Plus กับ เค บี สิบห้า เอ็น Pro โดยเวอร์ชัน Pro Plus จะสามารถเชื่อมต่อกับระบบ ซี โอ เอ็น วัน และมีคุณสมบัติตามวิดีโอค่ะ ส่วนเวอร์ชัน Pro จะสามารถแชร์และใช้งานได้ทั่วไป ซึ่งจะไม่มีระบบตรวจสอบค่าใช้จ่ายบันทึกผิดกิจกรรม และมูลค่า เอ ยู ซี ที่แบ่งตามประเภททรัพย์สิน เป็นยังไงบ้างคะ การนำโปรแกรม เค บี สิบห้า เอ็น Pro มาช่วยปิดงานก่อสร้าง จะช่วยให้ลดข้อผิดพลาดจากการทำงานของพนักงาน และยังช่วยลดเวลาการทำงานของเราอีกด้วย ทีม The Accountant เอ็น วัน ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามช่อง แล้วเราจะนำความรู้เกี่ยวกับระบบงานมาฝากในโอกาสถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ